Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Monkey King Arena of Heroes นะครับผม ก็ถามกันเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับเกมนี้ว่าเติมแพ็คอะไรดีถึงจะคุ้มที่สุดนะครับ และเติมที่ร้านไหนล่ะ ที่มีร้านแนะนำหรือเปล่า นี่เลยครับ ร้าน Super Special Shop บริการเติมเกมมือถือ ราคาถูกเติมไว แล้วก็ปลอดภัย 100% ด้วยนะฮะ ร้านนี้นะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึงตีหนึ่งโดยประมาณนะครับ ช่องทางการติดต่อ Facebook Super Special Shop หรือจะติดต่อทาง Line ก็ได้นะครับ @sss Top Up เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ร้าน Super Special Shop ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ จะได้สะดวกเนาะ นอกจากจะเติมเกมมือถืออื่นๆแล้วนะครับ ร้านนี้ยังรับเติมเกม Monkey King Arena of Hero อีกด้วย ที่สำคัญถูกกว่านายเติมเองแน่นอน 100% เลยนะทำให้นายเนี่ยประหยัดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเทียบราคาในเกมดูนะครับ ว่าคุ้มขนาดไหน แล้วก็วิธีการเติมเกมนี้เนี่ยมันเติมยังไงล่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูร้านเติมเงินในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละแพ็คเนี่ยมันราคาเท่าไหร่บ้าง แล้วถ้าเกิดเติมเกมในร้าน Super Special Shop เนี่ยจะเหลือราคาเท่าไหร่นะครับ แพ็ค 30 หยกเซียน 179 บาท จะเหลือ 155 บาทเท่านั้นนะครับ แพ็ค 68 หยกเซียนจาก 349 บาท เหลือ 310 บาท แพ็ค 128 หยกเซียนจาก 729 บาท เหลือ 620 บาท แพ็ค 198 หยกเซียนจาก 1,100 บาท เหลือ 930 บาท แพ็ค 328 หยกเซียนจาก 1,800 บาท เหลือ 1,550 บาท แพ็ค 648 หยกเซียนจาก 3,700 บาท เหลือ 3,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าแพ็คแต่ละแพ็คนั้นนะครับ ถูกกว่านายเติมเองแน่นอน 100% เลยนะ แล้วก็ยิ่งเติมเยอะก็จะยิ่งลดเยอะลงไปด้วยนะครับ หลังจากเราเปรียบเทียบราคากันไปแล้วนะครับ คราวนี้ฉันจะมาอธิบายถึงเรื่องคูปองกันบ้างนะฮะ สมมุตินายเติมแพ็ค 1,100 บาท นายก็จะจ่ายเพียง 930 บาทถูกไหมครับ แล้วเราก็จะได้ 198 คูปองนี้มา ซึ่ง 198 คูปองนี้นะครับ เราสามารถเอาไปซื้อแพ็คไหนก็ได้ ในราคา 1,100 บาท หรือต่ำกว่านี้ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ประมาณนี้ หรือถ้าใครอยากจะเติมแพ็คทุนเติบโตนะครับ มัน 179 บาทใช่ไหม เติมร้านเนี้ยมันจะเหลือแค่ 155 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็จะได้ 30 คูปองนี้มา ซึ่ง 30 คูปองเนี้ยนายก็เอาไปซื้อแพ็คอะไรก็ได้ที่มีราคาเท่ากับ 179 บาทประมาณนี้นะครับ พอจะเข้าใจเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะเติมแพ็ค 1,100 บาทให้พวกนายดูกันละกันนะ นายจะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจมากกว่านี้นะครับ วิธีการเติมเงินเกมนี้ก็ไม่ยากครับ เพียงแค่นายกดไปที่โปรไฟล์ของเรา บอกแพ็คที่นายต้องการจะเติม พร้อมกับบอกชื่อตัวละครเซิร์ฟแล้วก็เลข ID ตรงนี้แหละครับ ให้กับทางร้านเขาไป แล้วเราก็รอครับ ไม่นานนะฮะร้านนี้รับประกันเติมเร็วมาก ปลอดภัยแน่นอนครับ 100% ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ฉันก็เติมเงินเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแพ็ค 1,100 บาท เราก็เข้าไปดูตรงนี้ได้เลยครับ เติมเงิน สังเกตอะไรไหมฮะ ข้างบนมันจะมีคูปองครับ ซึ่งคูปองตรงนี้นะครับ เราเอาไปแทนเงินสดได้ 1,100 บาท แต่เราจ่ายเพียงแค่ 930 บาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วนายก็เลือกแพ็คที่นายต้องการจะซื้อได้เลยนะครับ ฉันก็ขอซื้อทุนเติบโตก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ในราคา 30 คูปอง เมื่อซื้อแล้วนะครับ เราจะได้รับ 30 หยกด้วย ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะสำหรับแพ็คนี้ สำเร็จนะครับ โอ้โห ดูดิ ทองได้รับมาเลยละครับ แพ็คเนี้ยเราจะได้ทองคืนทั้งหมดอ่ะ 3,300 ตำลึงทองเลยนะ ตามเลเวลที่เขากำหนดเอาไว้ให้ทางด้านล่างนะครับ เนี่ยดูดิ โอ้โห บานเลยฮะ แล้วมีแพ็คอะไรบ้างล่ะที่เติมแล้วคุ้มที่สุด ถ้ามีงบฉันก็ขอแนะนำเป็นการ์ดรายเดือนก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ใน 1 เดือนเนี่ยเราจะได้รับ 600 ทองทุกวันเลยนะครับ เมื่อซื้อปุ๊บเราก็ได้รับทันทีอีก 800 ทองนะฮะ รวมๆแล้วเนี่ยเราจะได้รับตำลึงทองทั้งหมด 19,400 เลยนะครับ ถือว่าเป็นแพ็คที่คุ้มมากๆ ต่อมาครับเป็นทุนเติบโตที่ฉันเติมไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆอีก1แพ็คนะครับ เราจะได้ทองกลับคืนมาทั้งหมดเนี่ย 3,300 ตำลึงทองเลยนะครับ ตามเลเวลที่เขากำหนดเอาไว้นั่นเองนะฮะ ส่วนอีก 3 แพ็คนะครับ คุ้มเท่าๆกันเลยครับ ก็แล้วแต่นายจะเลือกเติมเนาะ ทั้ง 3 แพ็คนี้นะฮะ เราจะได้รับตำลึงทองคืนทั้งหมด 11,200 ตำลึงเลยทีเดียวนะ แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่ากองทุนผจญภัยนั้นนะครับ เวลาเราผ่านด่านที่เขากำหนดเอาไว้ให้ทางด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็จะได้รับตำลึงทองทางด้านล่างนั่นเองนะครับ ส่วนกองทุนแดนมายานะครับ ได้รับตำลึงทองเท่ากันเลยนะ 11,200 ตำลึงทอง แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าต้องผ่านด่านแดนมายา 3,000 ครบตามจำนวนด่านทางด้านบนตรงนี้นะครับ ถึงจะได้รับทองทั้งหมดนั่นเอง และแพ็คสุดท้ายครับ กองทุนแดนลับได้รับทองคืนเท่ากันเลยฮะ แต่ตรงนี้นะครับต้องผ่านด่านแดนลับเทพอสูรตามจำนวนด่านที่เขากำหนดเอาไว้ให้นะครับ เราถึงจะได้รับทองทางด้านล่าง เมื่อเราเติมเงินเกมนี้ไปแล้วนะฮะ อย่าลืมมาเช็คคืนโบนัสเติมเงินตรงนี้ด้วย เติมครบตามจำนวนตรงนี้นะฮะ เราก็จะได้รับของตรงหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ ครบ 100 หยกเซียน ก็รับไปเลยฮะ ป้ายเซียน อุปกรณ์ม่วงอะไรต่างๆนะครับ ครบ 200 นะฮะ 500 มีอุปกรณ์ส้มด้วยนะ แล้วก็หีบทองด้วยนะครับ ครบ 1,000 เป็นป้ายฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทองกล่องทองอีก 20 2,000 หยกเซียนครับ มีกล่องทอง 40 สนับสนุนขุนพล แล้วก็อุปกรณ์ทองนะฮะ พร้อมกับ 8 ขุนพลแดงเลือกเองได้ด้วย นายจะได้ไม่ต้องไปสุ่มให้มันเสียเวลานะครับ แล้วก็รางวัลเติมครั้งแรกนะครับ นี่ครับ รับไปเลยครับ รางวัลพิเศษ ถ้าเราเติมเงินสะสม 98 หยกเซียนนะครับ เราก็จะได้รับอุปกรณ์ทองที่สุ่ม 10 ชิ้น พร้อมกับกล่องทองอีก 10 กล่องนะฮะ เติมเงินสะสม 298 หยกเซียน รับไปเลยครับขุนพลเทพสีส้มเลือกเอง 1 ตัวไปเลยฟรีๆนะฮะ พร้อมกับหินกลั่นอุปกรณ์จำนวน 20 ชิ้น ทองอีก 588 ใครที่เติมเงินสะสมครบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยกันละกันนะ สุดท้ายนี้นะครับ ฉันก็ขอฝากร้าน Super Special Shop นี้ไว้ด้วย ราคาถูกเติมไวปลอดภัย 100%และเป็นร้านที่เติมเกม Monkey King Arena of Hero ถูกมากๆเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ